ท่านสาธุชน กำลังติดตามรับฟัง คลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นวันอาทิตย์แรกของเดือนนี้ เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า ยถาปิ บุพราสิมหา กริยามาลาคุเลพหู เอวัง ชาทินะมัจเจนะ กัตตพังกุสลังพหุง แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ดอกไม้ที่สุมกันอยู่เป็นกองนี้ นายช่างที่ชาญฉลาด สามารถนำมาร้อยกรองเป็นพวงมาลัยได้ฉันใด ชีวิตคนเราที่เกิดมานี้ ก็ควรใช้ประกอบกุศลกรรมความดีให้มาก ฉะนั้น พระพุทธองค์ทรงเปรียบชีวิต ด้วย ดอกไม้ นี่แสดงว่า ชีวิตนั้นมีความงาม ถึงแม้ว่ารูปร่างหน้าตาของเราบางคนบางท่านจะ ไม่งดงาม แต่ว่าตัวชีวิต คือจิต หรือความคิดนั้นเราสามารถทำให้งดงามได้ งามด้วย ศีล งามด้วยธรรม งามด้วยคุณงามความดี เพราะว่าร่างกายนั้นมีความแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปทุกขณะเวลา จาก เด็ก เป็นผู้ใหญ่เข้าสู่วัยชรา เปลี่ยนแปลงไปเรื่อย แล้วก็ บุรพกรรมของแต่ละคนแต่ละท่านสร้างมาไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะมีสติปัญญาดี แต่รูปร่างหน้าตาไม่ดี บางคนรูปร่างหน้าตาดีแต่อาจจะ ด้อยปัญญา บางคน ก็เพียบพร้อม ทั้งรูปร่างหน้าตาสุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง อันนี้ถือว่ามีบุญ แต่ทั้งหมดทั้งมวล อาจจะเป็นคน กี่เปอร์เซ็นต์ก็แล้วแต่ หมายถึงว่าความดีความงดงาม สุดท้ายเราก็ต้องทอดกายทิ้งไว้ในโลกนี้ ฉะนั้นวันนี้จะได้กล่าวต่อในเรื่องของ ธรรมะภาคปฏิบัติ ที่จะได้ยกตัวอย่างเรื่องของ ร่างกายมาเป็นหลักในการปฏิบัติ พระพุทธองค์ทรงตรัสกับภิกษุว่าปุณะจะปรังภิกขเวภิกขุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ข้ออื่นยังมีอยู่อีกภิกษุ อิมะเมวะกายังยถาติตังยถาปนิหิตัง ธาตุโส ปัจจเวกติ แปลว่าเธอย่อมพิจารณากายอันตั้งอยู่ ตามที่ตั้งอยู่ตามปกตินี้นี่แหละ โดยอาศัยว่าเป็นธาตุ วันเสาร์ที่ผ่านมาก็พูดถึงเรื่อง มหาภูตรูป หรือรูปใหญ่สี่อย่างดินน้ำไฟลม อัตถิอิมัสมิงกายเยมีอยู่ในกายนี้คือกายสมมุติ ปฐวีธาตุธาตุดิน อาโปธาตุธาตุน้ำ เตโชธาตุธาตุไฟ วาโยธาตุ คือธาตุลม นี่แสดงให้เห็น สี่ธาตุใหญ่ รวมเป็นขันธ์ห้า เรียกว่ากาย เสยถาภิภิกขเว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายแม้ฉันใด ทักโขโคคาตะโกวา โคคาตะกุณะเตวาสีวา เปรียบเหมือนคนฆ่าโค หรือลูกมือของคนฆ่าผู้ฉลาด คาวิงวทิทวา ฆ่าแม่โคแล้ว จาตุมมหาปเถ วิลโส ปฏิวิพิชตวา นิสิโนอัสสะ พึงแบ่งออกเป็นส่วนแล้วนั่งอยู่ที่หนทางใหญ่สี่แพร่ง เอวะเมวะโขภิกขเวภิกขุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายฉันนั้นนั่นแหละภิกษุ เอวะเมวะกายัง ยถาติตัง ธาตุโสปัจจเวกติ หมายถึงว่าภิกษุพิจารณากายอันตั้งอยู่ตามที่ตั้งอยู่ตามปกตินี้นี่แหละ โดยความเป็นธาตุว่าอัตถิอิมัสมิงกายเย มีอยู่ในกายนี้ ปฐวีธาตุธาตุดินอาโปธาตุธาตุน้ำเตโชธาตุธาตุไฟวาโยธาตุธาตุลม พระพุทธเจ้าเปรียบเทียบ ว่า คน ฆ่าโคแล้วก็เชือดเนื้อเชือดเชือดเนื้อ แบ่งไปทิศต่างๆที่ทางสี่แพร่ง ปหิทธาวากายเยกายานุปัสสีวิรติ ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเป็นภายนอกบ้าง อัจฉตะปหิทธาวากายเยกายานุปัสสีวิหรติ ย่อมพิจารณาเห็นกายในกายทั้งภายในทั้งภายนอกบ้าง สมุทัยธรรมานุปัสสีวากายสมิงวิหรติ ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดา คือความเกิดขึ้นในกายบ้าง วยธรรมานุปัสสีวา กายสมิงวิหรติ ย่อมพิจารณาเห็นธรรมดาคือความเกิดขึ้นในกายบ้าง พิจารณาทั้งภายในทั้งภายนอก ให้เห็นเป็น ว่าธาตุธาตุธาตุ เห็นเป็นขณะขณะ ยาวะเทวะญาณมัตตายะ แต่เพียงสักว่าเป็นที่รู้ ปฏิสติมัตตายะแต่เพียงสักว่าเป็นที่อาศัยระลึก คือให้ระลึกถึงกายอันเป็นธาตุ ว่ามีอยู่ ภายในเท่านั้น อนิสสิโตจะวิหรติ เธอย่อมไม่ติดอยู่ด้วย คือไม่ให้ติดอยู่ในอารมณ์หนึ่งเป็นอารมณ์สมมุติบัญญัติ นะจะกินจิโลเกอุปาทิยติ ย่อมไม่ยึดถืออะไรๆในโลกนี้ด้วยเพราะแจ้งชัดอยู่ในความรู้สึกอยู่ภายในนั้น นี่คือ การ รวมจิตพิจารณากาย เอวัมปิภิกขเว ภิกขเวภิกขุกายเยกายานุปัสสีวิหรติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกายเนืองๆอยู่อย่างนี้ ในลักษณะพิจารณาเห็นกาย ภายในภายนอก ในพระไตรปิฎกพระพุทธเจ้าได้ตรัสเรื่องของนวสีวติกาบัพพะคือ พิจารณาซากศพ ใน ลักษณะที่ พิจารณา ซากศพอยู่ในป่าช้า เป็นอย่างไรบ้าง เพราะว่าบางครั้ง เรา ไม่ค่อยได้พิจารณายิ่งปัจจุบันนี้ด้วย ยุคสมัยเปลี่ยนไป เวลาพิธีกรรมงานศพ ก็จะมีการนำศพนำร่างผู้ตายใส่หีบศพใส่โลงประดับประดาสวยงาม มี รูปเทพนมมี ดอกไม้มีไฟกระพริบ ก็จะไม่เห็นซากศพ แต่ในอดีตครั้งพุทธกาลนั้น ศพก็เปิดเผยให้เห็น จึงสามารถพิจารณาธรรมได้ง่าย พระพุทธเจ้าได้ให้ภิกษุพิจารณาสังขารคือซากศพ น้อมมาสู่ตน ก็ได้เห็นข้ออรรถข้อธรรม เห็นกายตนเห็นกายผู้ตาย จึงเกิดเป็นวิตกวิจาร เนี่ยพิจารณาอย่างไรท่านฟังคือศพบางศพนี่ตายแล้ววันหนึ่ง ตายแล้ว ก็ เบื้องต้นตายก็จะเห็นความสลดสังเวชใจ พอสลดสังเวชก็จะละคลาย สามารถกำจัดกามวิตกได้ คือเรื่องที่นึกตรึกไปในทางกาม ทวีหมะตังวา หรือว่าเห็นซากศพที่ตายไปแล้วได้สองวัน สองวันสามวัน ก็ เมื่อเห็นสองวันสามวันนี้ให้นึกถึงว่า อาการของร่างที่ปราศจากวิญญาณ จากนั้นก็จะมีลักษณะ พองขึ้น ศพพองขึ้นเป็นสีต่างๆ คนนี้โดยมากก็จะมีลักษณะ ผิวผิวพรรณก็ ขาวบ้าง ดำแดงบ้างผิวดำบ้าง ผิวลักษณะที่ สี สีเนื้อเนี่ยอย่างที่เราเห็นนี่เนี่ยก็ จากนั้น พอเสียชีวิตหรือตายไปพอศพพองขึ้นนี่สีมันก็จะเปลี่ยน นะ แต่มัน ขึ้นอยู่กับว่าเสียชีวิตด้วยสาเหตุอะไรด้วย นะอย่างเช่นว่า ศพที่เสียชีวิตด้วยลักษณะการจมน้ำ ก็จะพองผิวก็จะเปื่อยยุ่ย หรือว่าศพที่ประสบอุบัติเหตุ ก็จะมีการ ช้ำเลือดช้ำหนอง ศพที่เสียชีวิตด้วยโรค โรคร้าย ก็จะมีการเน่า หรือว่าศพที่เสียชีวิตด้วยอาการปกติ คนสูงวัยคนสูงอายุ ก็อาจจะซีดอาจจะเหลืองอาจจะขาว ก็มีลักษณะแตกต่างกันไปขึ้นอยู่กับว่ากี่วัน แต่อย่างที่กล่าวเมื่อตอนต้นว่ายุคปัจจุบันนี้อาจจะพิจารณายากเพราะว่ามี หีบศพหรือว่าโลงแอร์ทำให้รักษาสภาพร่างเอาไว้ได้ เหมือนปกติตอนมีชีวิตอยู่แม้ เข้าจัดงานมาห้าวันเจ็ดวันแล้ว วันสุดท้ายก่อนที่จะทำการฌาปนกิจ สัปเหร่อก็เปิดฝาโลง เพื่อนำดอกไม้จันทร์ใส่ไปข้างๆหีบศพ ลูกหลานก็ขึ้นมาดูหน้าเป็นครั้งสุดท้าย เห็นผู้วายชนก็บางครั้งหน้าตายังเป็นปกติรูปร่างปกติ นี่เพราะว่า วิทยาการสมัยใหม่ช่วยรักษาสภาพศพ แต่ถ้าเป็นอดีตที่ไม่ได้มียาฉีดศพไม่ได้มีโลงแอร์ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงอย่างชัดเจน อุทุมาตกังวินีละกัง บางครั้งก็พองเป็นสีเขียว ดูน่าเกลียดเน่าเปื่อย วิปุปกะชาตัง พองขึ้นโดยมีน้ำเหลืองไหล นอกนอกจากไหลแล้ว ก็จะมีกลิ่นเหม็นด้วย กลิ่นน้ำเหลือง คละคลุ้งคลาวไปทั้งป่า โสอิมะมิวะกายัง อุปสังอรติ คือภิกษุน้อมมาสู่กายนี้ ว่าซากศพที่ปราศจากซึ่งธาตุขันธ์ก็เป็นเช่นนี้ มีอันแตกสลายไปในที่สุด อันนี้จัดเป็นกายนอก อายัมภิโขกายอยู่ ถึงร่างกายคือกายนอกของเรานี้เล่า เอวังธัมโม ก็มีอย่างนี้เป็นธรรมดา เอวังภาวี กายนอกหรือกายสมมติก็คงเป็นเช่นนี้ เอวังอนัตติโต ไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้ อ่านี่คือ ความแตกสลายที่เป็นอสุภกรรมฐาน พิจารณามาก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  จนถึงขั้นปรมัตถธรรม จากนั้นพระพุทธองค์ก็ตรัสกับภิกษุอีกว่า อิทิอชัตตังวากายเยกายานุปัสสีวิหรติภิกษุย่อมพิจารณาเห็นกายในกาย เป็นภายในบ้างเป็นภายในบ้างเป็นภายนอกบ้างเป็นอารมณ์ของวิปัสสนา แล้วน้อมเข้ามาสู่ตน เมื่อก่อนเห็นเป็นขันธ์ห้าแต่นี่พอเห็นเป็นวิปัสสนาอย่างนี้ก็สามารถทำลายอุปาทานนั้น เพราะสัญญาขันธ์เป็นเหตุให้ ไปสร้างภพสร้างชาติสร้างกรรมขึ้นมาแล้วเราไปทำ กุศลบ้างอกุศลบ้าง แต่จริงๆแล้ว ความจำในอดีตนี่ ไม่ใช่ไม่ใช่ว่าเรากลับไปลบความจำในอดีตได้นะ แต่เราสร้างสัญญาขึ้นมาใหม่เป็นสัญญาที่เห็น อนิจจตาทุกขตา อนัตตา ความไม่เที่ยง เป็นทุกข์ไม่ใช่ตัวตนอย่างนี้ คือ พูดง่ายๆว่าทำความเข้าใจ ไม่ใช่ว่าไปเปลี่ยนแปลงความจำในอดีต เพราะว่าเราไปแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่ว่าปัญญาเกิดใหม่นี่เกิดได้ พิจารณาเห็นธาตุ จึง เข้าถึงความเป็นปรมัตถ์ ธรรมที่แท้จริง พิจารณาไปเรื่อยๆตามฐานนั้นๆ เห็นความเกิดเห็นความดับเห็นอารมณ์เกิดขึ้นอารมณ์ นี้เกิดขึ้นอารมณ์นั้นเกิดมาใหม่ อารมณ์เก่าดับไปอารมณ์ใหม่เข้ามา วนเวียนอยู่เรื่อย เนี่ย สรุปก็คือว่า เห็นกายแล้วไปศึกษาจิต พิจารณากายกายนอก ซากศพภายนอก แต่แม้แต่ว่าพิจารณากายของเราเองเนี่ย ดูกายแล้วก็โน้มไปถึงจิตข้างใน เป็นที่อาศัยระลึกในอารมณ์ต่างๆโดยเฉพาะอารมณ์หก ตาหูจมูกลิ้นกายใจ พิจารณา อะไรที่เป็นไปเพื่ออิทธารมณ์น่าปรารถนา อะไรที่เป็นไปในอนิถารมณ์ อารมณ์ที่ ไม่น่าปรารถนาอยากกำจัดอยากทำลายเสีย ก็พิจารณาไปเรื่อยๆฉะนั้น ในครั้งพุทธกาลพระก็จะไปตามป่าหรืออยู่กลางทุ่งโคนต้นไม้ พงหญ้าทางเปลี่ยวถ้ำ ก็จะเห็นซากศพ เนื่องจากว่าคนในครั้งนั้นนี่มีจำนวนมาก และศพก็ทิ้งบางครั้งก็ไม่ได้เป็นระเบียบ ทิ้งข้างทางบ้างอยู่ตามป่าบ้าง ก็ไม่มี การระบบจัดการที่ทันสมัยเหมือนปัจจุบัน จึง หาพิจารณาได้ง่าย และบางศพก็กำลังถูกสัตว์กัดกิน กาเกหิวา กัจฉมานัง ฝูงกาจิกกินอยู่ คิชหิวา กัจฉมานัง ฝูงแร้งจิกกิน เป็นเหยื่อของสัตว์ทุกชนิด กุลเลหิวากัจฉมานัง ฝูงนกตะกรุมจิกกิน สุวานิหิวากัจฉมานัง ถูกสุนัขกัดกิน การกัดกินก็พิจารณาด้วยว่ามัน กัดกินส่วนไหน ลักษณะการกัดกิน มันก็ มีตามส่วนนะเช่นกัดกัดขาบ้างกัดแขนบ้างกินเครื่องในกินตับกินไส้ ไส้ใหญ่ไส้น้อย <laughs> ดูแล้วน่าเกลียด พอบอกพอบอกว่ากินเครื่องในทำให้นึกถึง ความเชื่อของคนไทยเรานะ ว่าถ้ากินเครื่องในต้องเป็นผีปอบ <laughs> แต่นี่ ในครั้งพุทธกาลพระพุทธเจ้าให้ดูสัตว์ที่มากัดกินซากศพ เช่นสุนัข กัดกินซากศพกิน แขนกินขากินเครื่องในดูแล้ว น่าขยะแขยง สิงคาเลหิวา กัจฉมานัง สิงคาเลคือสุนัขจิ้งจอก วิวิเทหิวา ปานกะชาเตหิกัจฉมานัง สัตว์ตัวเล็กๆต่างๆ คือบางทีสัตว์เล็กก็กินคนนะ ญาติโยมลองดู เนี่ย ตอนนี้ฝนเริ่มตกมาบ้างแล้วเนี่ยต้นพรรษานี่ ใน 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 ก็เรียกว่าอะไรมีเรื่องเล่าว่า มีคนคนหนึ่งไปประสบอุบัติเหตุเสียชีวิตอยู่ในในทุ่งนา นอน แค่แค่คืนเดียว หมายถึงว่าศพจมน้ำอยู่ที่กลางทุ่งนา แล้วพอเขาไปเจอศพมีคนไปพบศพ ปรากฏว่า หูหายไปข้างหนึ่ง <laughs> คนไปเจอศพไปพบศพญาติก็สงสัยว่าเอ๊ะเอ้า แล้ว น่าจะเป็นลมมั้งแล้วเสียชีวิตมาทำนาตอนกลางวัน แล้วก็ญาติพี่น้องไม่รู้ว่าหายไปไหน ตามหาก็ตามหาไม่เจอ เพราะมันมืดค่ำแล้ว รุ่งเช้ามาพบศพนี่นอนอยู่จมน้ำที่คันนา แต่ว่า หูหายไปข้างหนึ่ง ก็ให้ผู้รู้แพทย์พยาบาลที่มีความรู้ในเรื่องของสรีรวิทยา ชันสูตรพลิกศพกัน อ๋อก็ได้คำตอบ หูที่หายไปนี่ก็คือปูเอาไปกินป่ะก็ว่าอย่างนั้นนะ ปูกินหูคน อืม <laughs> นี่ที่บอกว่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยเนี่ย ไม่ใช่ว่าอีแร้งหรือว่าสุนัขจิ้งจอกสุนัขป่าอย่างเดียวที่กินคน แต่ว่าสัตว์เล็กๆก็กิน นะ หรือแม้แต่นอนเนี่ย แต่ว่านอนมันจะเจาะกินได้ก็ต้องซากศพที่ ที่เน่าเฟะพองก่อน โสอิมะเมโสอิมะเมวะกายัง อุปสังหรติ พระพุทธเจ้าตรัสว่าเธอก็น้อมเข้ามาสู่กายนี้นี่แหละ คือพิจารณาซากศพนั้นแล้วก็น้อมมาร่างกายเราอ๋อมันก็ไม่สวยไม่งามเป็นไปตามธรรมชาติเหมือนกัน พิจารณา ให้เห็นเป็นธรรมดาอย่างนี้ แสดงให้เห็น กายในกาย เกิดความเบื่อหน่าย ละความยึดถือในขันธ์ห้า รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เห็นความไม่เที่ยง พิจารณา มากขึ้นมากขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น จนมีสติรู้เท่าทันสักว่าเป็นรูปเท่านั้นเอง นี่อาศัยความระลึก แต่ก็ต้องทำติดต่อกัน ตามตามติด ทุกๆสภาวะ ที่มีการคู้เหยียดเคลื่อนไหว ทำอะไร อย่างนี้จัดว่าเป็น นอกจากเป็นกุศลแล้วนะยังจัดเป็นบุญด้วยนะ เป็นบุญที่เรามาเจริญลักษณะ ของร่างกายอย่างนี้ เนี่ยก็ ทีนี้ พอพูดถึงเนื้อไปหมดแล้วนี่ก็ต่อไปก็พิจารณา สิ่งที่ละเอียดเข้าลึกไปอีกในร่างกายก็คือให้ถึงกระดูก อติสังกลิกังคือเห็นเป็นร่างกระดูก สมังสโลอิตัง มีเนื้อและเลือด เนื้อหารุสัมพันธัง อันเส้นเอ็นรึงรัดอยู่ ก็น้อมมาสู่กายนี้อีกว่าเห็นเป็นธรรมดา แล้วเอวังอนัตติโต ไม่ล่วงพ้นความเป็นอย่างนี้ไปได้นี่บทนี้เราก็นำมาสวดอยู่บ่อยๆเห็นกายในกาย เอวังอนัตติโตไม่ล่วงพ้นไปได้ จากนั้นก็ พิจารณาจากศีรษะลงข้างล่าง หมายถึงว่าจาก จากหัวไปสู่เท้า แสดงว่าพิจารณาในในท่าที่ยืน เห็นความเสื่อม ระลึกถึงความเสื่อม ก็คือ ศีรษะก็พิจารณาจากเส้นผมลงไป เส้นผมที่ อยู่บนหัวกะโหลก หรือว่าจะนึกคิดไปถึงมันสมองก็ได้ หยักหยักบนสมอง แล้วก็ไล่ไป โครงกระดูกไหปลาร้า แขนขา แล้วก็ ไปถึงข้อเท้า ที่ทรงตัว แบกรับน้ำหนัก แต่เมื่อพิจารณาอย่างนี้เราก็จะพบปัญญาว่าอ๋อ ร่างกายของมนุษย์นี่ที่มันประกอบอยู่ได้ มันไม่ใช่แค่โครงกระดูกกับเนื้อเท่านั้นแต่ว่า มันเหมือนกับว่ามีเชือกรัดอยู่ไอ้เชือกรัดที่ว่าก็คือเส้นเอ็น เส้นเอ็นโยงใยไปในส่วนต่างๆของร่างกาย ญาติโยมลอง คิดดูก็ได้ว่าธรรมดานี่ไม่มีใครมาคิดว่าอ๋อ ไอ้เส้นเอ็นนี่มันมีความสำคัญเหมือนกันนะคือเรา มองคนอื่นหรือมองตนเองนี่เราไม่ได้นึกถึงเส้นเอ็นหรือมาก เส้นเอ็นที่อยู่ในร่างกายนี่ จริงๆแล้วมันก็มีส่วนสำคัญที่ทำให้ร่างกายนี้ทรงอยู่ได้ บางคนก็ ถ้าเส้นเอ็นมีปัญหานี่จะเจ็บปวดมาก นั่งคู้ไม่ได้ งอแข้งงอขาไม่ได้ นั่งขัดสมาธิไม่ได้ บางคนบอกว่า มันเจ็บเอ็นมันปวดเอ็น เนี่ยสำคัญมาก ก็คือพิจารณา กระดูกมือบ้างกระดูกเท้าบ้างกระดูกหน้าแข้งบ้างกระดูกขาบ้างกระดูกสะเอวบ้างกระดูกสันหลังบ้างซี่โครงบ้างหน้าอกบ้าง เนี่ยพิจารณาไปถึงกระดูก แม้แต่ว่าในปากเรานี่ก็ ฟันนี่บางครั้งท่านเรียกว่าจัดเป็นประเภทกระดูกเหมือนกัน กระดูกฟัน พิจารณาพิจารณา มันมีหลายสิ่งหลายอย่างมาก แต่ว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เราพิจารณานั้นมันให้อารมณ์ต่างๆกันนะ ทีนี้ขึ้นอยู่กับ อุปนิสัยของแต่ละคนว่าเราพิจารณาอะไรแล้วมันได้ผลดี ไม่จำเป็นว่าจะเหมือนกันทุกคนทุกท่าน เวลาพิจารณาในส่วนของซากศพหรือร่างกายนี้ บางคน พิจารณาในส่วนของ เน่าเปื่อย จิตก็สงบดีแต่บางคนพอเกิดความรังเกียจมากมันก็ ไม่ได้ผลดีนะ มันกลายเป็นกลัวเลย นี่อย่างยกตัวอย่างว่า ลูกศิษย์ของพระสารีบุตรท่านหนึ่งที่เป็นเศรษฐีนะ เข้ามาบวชแล้วจิตมันไม่สงบ พอให้พิจารณาเลือดซากศพ ท่านก็มีความหวาดกลัว แต่ว่า พระสารีบุตรท่านก็มีกุศโลบายว่า ให้พิจารณาลักษณะของ ของทอง หรือว่าของ โกเมนสีแดงคล้ายๆโลหิตดอกบัวสีแดงก็ได้ ก็ ทำให้สติท่านเจริญแล้วพอเจริญ สงบเต็มที่แล้วก็มาพิจารณาซากศพอีกทีหนึ่งความกลัวก็หายไปเกิดปัญญาขึ้นมา เป็นวิปัสสนาเห็นแจ้ง เนี่ยแสดงว่า ครูบาอาจารย์ที่เป็นผู้สอบอารมณ์ก็ สำคัญนะ สำหรับนักปฏิบัติ โดยเฉพาะผู้ใหม่ เรายังไม่มีประสบการณ์บางครั้งเราก็แก้ ปัญหาที่เกิดขึ้นภายในจิตไม่ได้ ว่าเมื่ออารมณ์อย่างนี้เกิดขึ้นนี่ต้องทำอย่างไร ให้การ เจริญวิปัสสนามันมันไม่เสื่อมแล้วก็มันเดินหน้าต่อไปได้ก็ต้องอาศัยครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ ในทางปฏิบัติ ยิ่งถ้าเรามีพื้นฐานในการฟังที่ดีนี่ เวลาครูบาอาจารย์ท่านแนะนำหรือสั่งสอนเราก็จะ เข้าใจได้ง่าย ในธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พิจารณา แล้ว ลักษณะศพที่บอกว่า มันมีตั้งแต่ ตายใหม่ๆตายนานแล้ว หรือว่า ซากศพหรือศพที่ประสบอุบัติเหตุ เช่นขออภัยว่ารถชน หรือว่าโดนทำร้าย ที่เขาเรียกว่าฆ่างานศพ หัวไปอยู่ทางหนึ่งแขนไปอยู่ทางหนึ่งขาไปอยู่ทางหนึ่ง นี่มันก็พิจารณาเป็นธรรมะได้เหมือนกัน หรือว่าพิจารณาคนที่เสียชีวิตเป็นปกติตามธรรมชาติ ปู่ย่าตายายของเราที่ท่านจากไปแล้ว บางตระกูลก็เก็บอัฐิหรือกระดูกเอาไว้สำหรับทำบุญในรอบปี ก็พิจารณาว่าอ๋อ เนี่ยชีวิตคนเราก็เป็นอย่างนี้ อยู่ไม่กี่ปีก็จากไป ไม่ไม่ใช่ตัวตนแท้จริง แล้วก็น้อมมาถึงกายเราได้เหมือนกัน เนี่ยบอกแล้วว่ามันมี มากมายหลายลักษณะ นะ จากนั้นเราก็ รู้เท่าทันความปรุงแต่ง นะถ้าปรุงแต่งเป็นกุศลกรรมก็ได้ ปรุงแต่งเป็นอกุศลกรรมก็ได้ แต่ต้องระวังว่าอย่าพิจารณาแบบ สัปเหร่อเผาผี สัปเหร่อเผาผีที่เขาพูดเป็นสำนวนว่า สัปเหร่อชินผีสังฆรีชินวัด คือคนที่อยู่กับซากศพจนมัน มันชิน มันไม่ได้เกิดปัญญา เพราะว่า มันรู้แต่ว่าความเคยชินไม่มีความกลัวอะไร แต่ว่าถ้าเกิดปัญญาต้องพิจารณาน้อมมาที่กายตน แล้วก็นึกถึงคำสอนของพระพุทธเจ้า ว่าพระพุทธองค์เนี่ยทรงพิจารณา ละอัตตาตัวตน ไม่ใช่ว่าให้พิจารณาว่า มันเคยชินอย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้นนะไม่ใช่พิจารณาว่าเคยชินแต่พิจารณา ให้ละความยึดติดยึดถือในร่างกาย ก็จะเป็น อารมณ์ของธรรมะ นี่คือการ พิจารณาซากศพ วันนี้ก็นำเรื่องราว ที่เป็นธรรมะภาคปฏิบัติมา บรรยายกับท่านทั้งหลาย หวังว่าท่านทั้งหลายคงจะ เห็นความจริงของชีวิตมากขึ้น จริงๆท่านก็เห็นอยู่แล้วล่ะรู้อยู่แล้ว แต่ว่าในบางหมวดบางข้อนี่ ผู้ใหม่อาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟัง ว่าลักษณะการ ศึกษาธรรมะนั้นมีมากมายหลายแบบ อันนี้วันนี้นำเรื่องราวของการ ฟังธรรมภาคปฏิบัติมาบรรยายกับท่าน สุดท้ายนี้ ด้วยอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย คุณงามความดี ที่ญาติโยมได้บำเพ็ญอบรมสั่งสมมา ขอจงรวมเป็นตบะเดชะ ปรวปัจจัย ท่านคิดหวังสิ่งใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยธรรมไม่เหลือวิสัย ขอเทวดาผู้มีเหศักดิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงเล็งเห็นเป็นพยาน ให้ท่านประสบแต่ความสุขความเจริญ รุ่งเรืองในพระพุทธศาสนา ทุกที่ภาราตรีการ และบุญกุศลครั้งนี้ จงส่งถึง ความดีของผู้มีพระคุณของท่านทั้งหลาย ให้เขาได้ อยู่ร่มเย็นเป็นสุข แม้ว่าผู้มีพระคุณทั้งหลายเหล่านั้นบางคนบางท่านจากโลกนี้ไปแล้ว ก็ขอให้ท่านได้รับในส่วนบุญส่วนกุศลหรือคุณความดี ที่เรา หรือว่าตระกูลของเราบำเพ็ญ และก็ไอ้พระพุทธศาสนานั้น มีความเจริญรุ่งเรือง อยู่คู่กับโลกไปตราบนานเท่านาน วันนี้เวลาหมดเวลาพบกันใหม่อีกครั้ง วันเสาร์หน้า เจริญพร ท่านสาธุชน กำลังติดตามรับฟัง คลื่นสถานีวิทยุ พระพุทธศาสนาแห่งชาติจังหวัดพัทลุง ออกอากาศจากวัดลานแซะ ด้วยระบบความถี่ เอฟ เอ็ม แปดสิบแปดจุดห้า และความถี่ หนึ่งร้อยสองจุดศูนย์ เมกะเฮิรตซ์ วันนี้ก็ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งเป็นวันอาทิตย์แรกของเดือนนี้ เบื้องต้นเสนอพุทธภาษิตบทว่า ยถาปิ บุพราสิมหา กริยามาลาคุเลพหู เอวัง ชาทินะมัจเจนะ กัตตพังกุสลังพหุง แปลเป็นภาษาไทยมีความหมายว่า ดอกไม้ที่สุมกันอยู่เป็นกองนี้ นายช่างที่ชาญฉลาด สามารถนำมาร้อยกรองเป็นพวงมาลัยได้ฉันใด